Read a Book Club พื้นที่ของคนรักการอ่าน สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับ Read a Book Club Podcast พื้นที่ของคนรักการอ่าน ถ้าใครได้ติดตามฟังกันมานะครับ หนังสือเล่มพลังบวกนะครับ ใช้คลื่นพลังบวกดึงดูดพลังสุข ก็ได้เข้า part ที่ 2 ไปแล้วนะครับ และในครั้งนี้ก็เป็น part ที่ 3 นะครับ part ที่ 3 นี้ผมจะขอเริ่มที่อ่านข้อความในหนังสือนะครับ ข้อความนี้ครับ การตีตัวออกห่างจากคนที่ทำให้แรงสั่นสะเทือนของคุณลดลงเรื่อยๆ ไม่ใช่ความเห็นแก่ตัว หรือเป็นสัญลักษณ์ของความอ่อนแอ ชีวิตเกี่ยวข้องกับความสมดุล การเผื่อแผ่ความอ่อนโยน รวมถึงการไม่ปล่อยให้ใครพรากความอ่อนโยนไปจากใจคุณด้วย จะเห็นได้ว่าข้อความดังกล่าวนะครับ ก็เกี่ยวข้องกับผู้คนที่อยู่รอบๆตัวเรานะครับ ถ้าเราอยู่รอบๆคนที่คิดบวกก็จะสิ่งดีในชีวิตก็จะเห็นได้ง่ายกว่าปกตินะครับ แต่ว่าถ้าเรามีความสัมพันธ์กับผู้คนรอบตัวเราในอีกด้านหนึ่งนะครับ แรงสั่นสะเทือนก็จะลดลงเรื่อยๆนะครับ ในวันนี้นะครับก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์รอบๆกับผู้คนรอบๆตัวเรานะครับว่าเราจะรับมือกับผู้คนรอบๆตัวเราอย่างไงนะครับ ให้แรงสั่นสะเทือนของเรานะไม่ลดลงนะครับ ดังนั้นนะครับ ถ้าเราอยากให้สิ่งที่เราคิดนะครับ ดึงดูดพลังงานบวก ไม่ให้แรงสั่นสะเทือนลดลงนะครับ เราจึงต้องให้ความสำคัญกับตัวเองก่อนนะครับ บางคนมองว่าการให้ความสำคัญกับตัวเองเป็นเรื่องที่เห็นแก่ตัว แต่ บางครั้งนะครับ ถ้าเรามีความรู้สึกเช่นนี้นะครับ เราจะได้รับพลังงานลบ ประเด็นสำคัญคือการอยู่ท่ามกลางคนคิดบวกนะครับ แต่ว่าในชีวิตเราไม่ใช่ว่าจะมีแต่คนคิดบวกรอบๆตัวเรานะครับ จะมีคนที่เป็น toxic สำหรับเราด้วยเช่นกันนะครับ เราจะมีวิธีรับมือกับผู้คนเหล่านี้ยังไงบ้าง อันดับแรกเลยนะครับ ให้เราตรวจสอบความประพฤติของตัวเองก่อนนะครับ ว่าเราอยากให้คนหยุดเป็นคน toxic สำหรับตัวเรานะครับ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการย้อนกลับมาดูการกระทำของตัวเองนะครับ ว่าเรานั้นเป็นพลังงานด้านลบให้คนอื่นหรือเปล่านะครับ บางทีเราอาจจะไม่รู้ตัวนะครับ ดังนั้นเราลองกลับมาตรวจสอบตัวเองดูก่อนว่าเราเป็นเช่นนั้นหรือไม่นะครับ ผู้คนรอบตัวเรามีใครบ้างนะครับ ที่จะมาเล่าในวันนี้ ก็ขอเริ่มต้นที่พลังแห่งคู่รักที่ดีนะครับ พลังแห่งคู่รักที่ดีอยู่ตรงนี้ครับ สร้างความสัมพันธ์ที่พูดคุยถึงปัญหากันได้ ไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่คุณพูดถึงอีกฝ่ายบนโซเชียลมีเดีย การตั้งสถานะใหม่ไม่ได้แก้ปัญหาความสัมพันธ์ การสนทนาเปิดอกต่างหากที่ใช่ สำหรับคนที่เป็นคู่รักกันนะครับ บางทีเหมือนลิ้นกับฟันนะครับ เรามีเรื่องที่จะต้องกระทบกระทั่งกันบ้างเป็นบางครั้งนะครับ ถ้าคนที่มีความสัมพันธ์สร้างความสัมพันธ์ที่พูดคุยถึงปัญหากันได้นะครับ พูดคุยเปิดอกกันนะครับ มีปัญหาก็นำมาพูดคุยกัน จะเป็นการสร้างพลังที่ดีนะครับ เพราะว่าทำให้เราเข้าใจกัน แทนที่เราจะเงียบนะครับ ทั้งสองฝ่าย มันก็จะยิ่งทำให้สถานการณ์ไม่ดีนะครับ ต่อมาถ้าเป็นกลุ่มเพื่อนล่ะ เราจะทำยังไงนะครับ ในหนังสือบอกไว้นะครับ จงมีกลุ่มเพื่อนที่สบายใจ รักษาคนที่เพิ่มคุณค่าให้ชีวิตคุณ เอาคนที่ไม่ใช่ออกไป เมื่อมีน้อยลงหมายถึงได้สิ่งที่ดีกว่า เมื่อโตขึ้นมานะครับ จากตอนเด็กๆเรามีเพื่อนหลายกลุ่มมากนะครับ เพื่อนสมัยเรียน เพื่อน สมัยมหาวิทยาลัย สมัยมัธยมนะครับ แต่ สุดท้ายนะครับ ก็จะมี เพื่อนที่สนิทจริงๆนะครับ ที่ ให้คุณค่ากับชีวิตเรานะครับ เพิ่มคุณค่าให้กับชีวิตเรา เพื่อนที่มีลักษณะเช่นนี้ให้พวกเรารักษาเขาไว้ดีๆนะครับ ต่อไปนะครับ เกี่ยวกับความสัมพันธ์ ของครอบครัวนะครับ บางทีเรา โตขึ้นมานะครับ เราก็รู้สึกว่าอยากจะใช้ชีวิต ในแบบของเรานะครับ แต่ทีนี้ ความที่เป็น พ่อแม่หรือว่าผู้ใหญ่ในครอบครัวนะครับ ก็จะรู้สึก เป็นห่วงเรานะครับ ว่า ถ้าเราไปทำสิ่งที่เราอยากทำแล้วมันจะไปรอดไหมในชีวิตนี้นะครับ สิ่งสำคัญก็คือนะครับ เรา อาจจะไม่ได้ตั้งแง่ลบ กับ บุคคลในครอบครัวนะครับ กับพ่อแม่ แต่เราหาทางพิสูจน์ ให้เห็นว่าเราจริงจังกับสิ่งที่อยากทำนะครับ ก็จะทำให้ เราพิสูจน์ได้นะครับว่า เราสามารถ ทำได้เช่นกันนะครับ หลังจากที่เราได้พิสูจน์แล้วนะครับ พ่อแม่หรือผู้ใหญ่ในครอบครัวเราก็จะ มีมุมมองที่ เปลี่ยนไปนะครับ มุมมองที่ดีขึ้น มุมมองที่มองตัวเราก็ดีขึ้นนะครับ ดังนั้นเราก็ต้องพิสูจน์ให้ คนในครอบครัวนั้นได้ เห็นในความตั้งใจจริงของเราครับ ต่อไปครับ จัดการกับคนคิดลบ ไม่ใช่ให้เราไปจัดการ ทำร้ายร่างกายเขานะครับ ในหนังสือก็บอกว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะเข้าใจคุณ ยอมรับคุณ หรือกระทั่งพยายามเข้าใจคุณ บางคน ก็ไม่อาจรับพลังงานของคุณได้ดีพอ จงอยู่ร่วมกันอย่างสันติและเดินหน้าต่อไป สู่สิ่งที่ทำให้เบิกบาน ยิ่งโตขึ้นนะครับ เราก็จะยิ่งมีโอกาส ถูกตัดสินและวิพากษ์วิจารณ์มากขึ้นนะครับ เพราะ เราก็ ออกไปสู่สังคมที่มีบุคคลที่ มากมายหลายหลากนะครับ แล้วก็อาจจะถูกตัดสินและวิจารณ์ได้มากขึ้นนะครับ คนที่เป็น toxic สำหรับเรานะครับ อาจจะเป็นคนที่มีความเชื่อของตัวเอง เชื่อว่า ความเชื่อของตัวเองนั้นเป็นหนทางที่ถูกต้องนะครับ แล้วไปตัดสิน คนอื่นที่ไม่อยู่บนหนทางเดียวกัน ในหนังสือยกข้อความคำพูดของมหาตมะคานธีให้เราได้ใช้ย้ำเตือนนะครับ ให้ยังสงบอยู่ได้ในยามที่มีคนพูดถึงเราในแง่ลบนะครับ นั่นก็คือ ไม่มีใครทำร้ายฉันได้โดยที่ฉันไม่อนุญาต เป็นยังไงกันบ้างครับ เรื่องราวที่นำมาฝากกันในวันนี้นะครับ ก็ถ้าเราอยากได้พลังบวกนะครับ ความสัมพันธ์ของคนที่อยู่รอบๆตัวเรา ก็ต้องสร้างขึ้นมาด้วยนะครับ ถึงแม้ว่าคนรอบๆตัวเราจะไม่ได้มีแค่คนที่มีพลังบวกส่งพลังงานบวกให้กับพวกเรานะครับ เราก็มีวิธีการที่จะช่วยให้เรานั้นรับมือกับบุคคลที่เป็น toxic สำหรับเราได้นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะครับสำหรับวันนี้ฝากไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ